สวัสดีครับผม GR13 แล้วก็มาคู่ใจผมวัฟเฟิลนะใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 10 ไลค์นะแล้วก็เราพาไปดูกล่องนี้อาจจะเห็นหน้าปกคลิปแล้วนะว่าเป็น mod ที่แบบค่อนข้างแปลกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเปิดกล่องมาแล้วจะเจออะไรบ้างเจอไข่เรียงรายกันประมาณ8ลูก ผมก็เอาออกมาทั้ง8ลูกเลยนะฮะนี่เรามาดูกันว่าไข่ในพวกเนี้ย มีตัวอะไรกันบ้างเฟิร์นอยากรู้ไหมครับโอเคเฟิร์นอยากพี่เจียก็อยากต้องเปิดดูแล้วแหละ ปอบเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวว้าว โอ้ยเฟิร์นเฟิร์นเอ้ยดีไปลูกรักโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นโอ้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 นั่ง sit down sit down อะไรอะไรไปโอ้โหข้าววัฟเฟิลเลยมาถึงเปิดมาก็ข้าววัฟเฟิลเลยเหรอ ได้ไอ้น้อง กำลัง เล่นรีวิวอยู่เลยยังข้าววอฟเฟิลหรอเนี่ยไปตาย อ้าวตก นี่ผมเป็นพระเจ้านะแกมาฆ่าสัตว์เลี้ยงของพระเจ้าได้ยังไงไอ้สตีฟวินเทอร์ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมันตายยากเหมือนกันนะเนี่ยตายสักที ไม่ drop ของอะไรนะโอเค ฆ่าสัตว์เลี้ยงของพระเจ้าได้ไงเนี่ยฮะก็นั่นแหละฮะเปิดมาตัวแรกก็เจอสตีฟวินเทอร์เลย แล้วก็ต่อไปก็มีสตีฟอะไรกันบ้างนะฮะเป็น สตีฟมอลสตีฟคานเหรอสตีฟเดินสี่ขา โอเคสตีฟวิมอลคือการที่สตีฟเนี่ย มันเดินสี่ขาโอ้ โหเดินทะลุ ได้ด้วยโอเค เรารวมสตีฟเดินสี่ขาจงเดินเป็น เลือดมันอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ20นะฮะสตีฟเดินสี่ขาโอเค ต่อไปก็เป็นโอ้โห สตีฟอะไรเนี่ยสตีฟยักษ์โอ้โห แป๊บนึงปรับเช้าก่อน บามบึมบามบึมบามโอ้โหโคตรมั่วเลยมาถึงก็เปิดมาก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ต่อไปก็เป็น human ก็เป็นมนุษย์ธรรมดา เอาเลยมนุษย์ธรรมดา เจอกับสตีฟยักษ์ ดูครับตอนนี้ สตีฟยักษ์ใหญ่มากอะแบบ ดูขนาดตัวของมันดีฮะอ๋อเปรตสตีฟผลของการตีพ่อตีแม่กลายเป็น ไททันมากอบกู้โลกทุย คนละเรื่อง <laughs> ต่อไปก็เป็นrunning Steve สตีฟวิ่งไว วิ่งไวมากรอบนี้ เอาละสตีฟทั้งหลาย พวกนายจงไปฆ่าสตีฟยักษ์ซะดูครับโอ้สตีฟวิ่งไว วิ่งไวจริงๆจุ๊บจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าวิ่งไวมากแล้วก็สตีฟ ธรรมดาก็วิ่งไวเหมือนกัน squat สตีฟ <laughs> สตีฟมานั่ง squat โอเคโอ้โคตรฮาเดี๋ยวลองดู นั่ง squat กัน เนี่ย squat เอ้ยตีกันแล้วก็ squat เนี่ยนะ โอ้โห อันนี้คือเราจะมาแนะนำสตีฟแต่ละตัวมีตัวอะไรกันบ้างก่อนใช่ไหมแล้วก็ สตีฟน้ำแข็ง สตีฟหนาว สตีฟ แห่งความเย็น โอเค สตีฟสีฟ้านะฮะ ออกสีน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะ ดูครับ เดี๋ยวมีเกาะด้วยเหรอ โอ้ my god เลือดประมาณ50นะฮะ มีเกาะด้วย สตีฟชัก สตีฟชัก แล้วก็ LMS Test นะ เลือดประมาณ10เองอะ่ะ อันนี้แหละ Wither สตีฟนี่ มาเจอกับสตีฟยักษ์นี่2คนสู้กันดิ ว้าว้าว้าดูมันปล่อยสตีฟ ออกมาด้วยนะ มัน spawn สตีฟมันแบบเรียกลูกน้องออกมาได้อะโอ้โห โคตรเจ๋งอะสตีฟยักษ์ Wither สตีฟก็เจ๋งเหมือนกัน ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย ดูน่าสิครับ สตีฟยักษ์โดนลุมเหรอ สตีฟ Wither จะตายแล้วอ่ะ Massive สตีฟยังแบบเลือดยังกริ่มกริมอยู่เลย นี่แน่ช่วย ฆ่าแล้ว Wither สู้ๆ Wither สู้ๆแต่ว่ามันฆ่าวัฟเฟิลนี่หว่า ไปครับผมปล่อยสตีฟ Wither สักกี่ตัวดีเนี่ย โอ้สตีฟยักษ์ เลือดเด้งได้ด้วยโคตรโกงนี่สตีฟ Wither เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ผมพยายามทำให้ไอ้สตีฟยักษ์ตายให้ได้นะจะลองดูว่า ถ้ามันตายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ต้องปล่อยสตีฟ Wither มาสัก3ตัว ปามปามโบมปามโบม เอาละครับเรามาดู ความชิบหายวายป่วงกัน ดูนั่นดิครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองไปสู้กับสตีฟตัวต่างๆดูบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้ให้มันบวกกันก่อน บวกกันเสร็จยังเพื่อน บวกกันเสร็จยัง สตีฟ Wither แตกไปตัวหนึ่งแล้วน่ะสตีฟยักษ์ยังไม่ตายเลยอะอะไรกันนี่ สตีฟยักษ์ตายได้แล้วเพื่อน สตีฟยักษ์ เป็นการรวมตัวของเราสตีฟโอ้โหดูเลือดเด้งโอ้โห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  ขี้โกง มันจะตายอยู่แล้วไม่ยอมตายเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ขอฆ่าหน่อยเดี๋ยวเราจะช่วยสตีฟ Wither เองสตีฟยักษ์แกมันขี้โกงแกมันเพิ่มเลือดได้ นี่แน่ นี่แน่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 มันเดินไปไหนบล็อกนั้นก็ จะถูกทำลายนะฮะสตีฟยักษ์รวมถึงสตีฟ Wither ด้วยนะ เลือดมันน่าจะเยอะมากกว่า Wither แน่นอนอ่ะเพราะว่าดูจากทรงแล้ว ตายซะ ตายซะวู้ฮู้ สตีฟยักษ์ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ ชุด แล้วก็มีแอปเปิล ทองให้ผมกินไหม แล้วก็ มีเนื้อไก่โอเค เดี๋ยวเราจะลองสู้กับสตีฟต่างๆกันนะฮะ อ่ะฮะดูดิว่า ผมนั้นสามารถสู้กับสตีฟเหล่าต่างๆได้หรือไม่ ตัวแรกครับเป็น สตีฟวิมอลก็คือสตีฟเดินสี่ขา ใช่หรือไม่เลือดประมาณ20นะฮะ อ๋อจ้า มาดิมาดิโอ้เดินสี่ขาวิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ไปไหนเพื่อนนี่แน่ วิ่งหนีเราได้เปรียบเก็บไป1 easy easy ต่อไปเป็น Human Steve นี่แน่ โอ้ดูมันวิ่งครับท่ามันแปลกมากวิ่งแปลกมากแล้วก็วิ่งไวอยู่นะมาดิอาจารย์อาจารย์ กระโดดฟันแรงกว่าโอ้ อาจารย์ เรียบร้อย ศพที่2ผ่านไป easy easy ต่อไปเป็น running Steve เฮ้ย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 มันวิ่งมาไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำเลือดเยอะอยู่นี่นี่แน่ running หงอเลือด40แต่ตอนนี้เหลือ19แล้ว40เหลือ12เฮ้ยตีแรงอยู่นะตีแรงอยู่นะตีเข้านะ ตีเข้านะเนี่ยโอ้ย โอเคเตะ easy easy ดูเลือดเรายังเยอะอยู่เลย เรายังไม่ทันได้กินของกินเลยโอ้ยสตีฟ squat มาดิมาดิ เฮ้ยตีแรงกว่าสตีฟ running อีกอะ squat หรอ squat squat อ้าวอ้าว อ้าว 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 come on มาดิ มาดิsquat แล้วไงแตกไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ สตีฟแห่งความหนาวเหน็บ เฮ้ยตัวนี้ดีหน่อยนะฮะ มันเดินช้า จัดไปดิจัดไปดิจัดไปดิเดินช้าเหรอเดินช้าเหรอเดินช้าเดี๋ยวจะลองโดนตีดูนะ อุ๊ย อุ๊ยติด slowness โอ้ติด slowness เอาไปกิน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 ไปกินจ้าจ้า โอ้เกือบตาย หมดแล้วนะ บอสเนี่ยผมขี้เกียจสู้นะครับเพราะมันเลือดมันเยอะมากแต่ก็สู้ได้สู้ได้สู้ได้นี่บอสยักษ์เลยโอเค โอ้โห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 เกือบตายโอ้โห ผมจะทำการระเบิดบอสดูนะฮะใช้ระเบิดด้วยกัน TNT จะดูว่า มันเนี่ย จะรอดจาก ระเบิดของผมหรือเปล่าแต่ว่าอย่าให้มันเดินมาตรงนี้นะผมจะระเบิด ดักหน้ามัน บอสเหรอบอสเหรอ บอสเหรอบอสต้องเจอโดนระเบิดหน่อย เอาแบบ แรงระเบิดเท่าตัวของมันเลยไหม โอเคตอนนี้ผมได้วางระเบิดไปเรียบร้อยอย่าเดินมา เอาระเบิดไปกิน ขนาดเท่าตัวของนายเลย ไม่กระทบกระทั่งสักเท่าไหร่เฮ้ยมันเก่งจริงอะเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะแล้วก็ชอบสตีฟอะไรก็บอกผมได้นะฮะ บอกหน่อยว่าชอบสตีฟอะไรกันบ้างเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะ